มสามน้องมสามนะครับ สิ่งหนึ่งที่ที่พี่อยากจะแชร์นะครับผม แต่มันมันทั้งหมดที่แชร์ออกมาตั้งแต่มหนึ่งมสองมสามอ่ะมันอาจจะไม่ได้ถูกหรือมันอาจจะผิดไปเลยก็ได้ แต่มันเป็นแค่ความคิดของของพี่นะที่ที่ประสบการณ์ของพี่มสาม มันต้องเลือกแล้วเนาะมันต้องเป็น final เนาะแล้วเนาะว่าเราจะไปทิศทางไหน คือเดี๋ยวนี้คือมันก็มีหลักสูตรเยอะแยะมากมายให้เราเลือกเต็มไปหมด แต่ มันเป็นการเริ่มต้นของการเลือก อนาคตของเราในวัยมัธยมนะครับ ซึ่งมันก็สนุกเหมือนกันสนุกมากๆ และสนุกกับการเลือกให้ได้มากที่สุด แล้วก็ลองไปก่อน เพราะว่าพอเราไปอยู่ในม สี่ ม ห้าเนี่ย เราอาจจะไม่ได้ชอบมันก็ได้ เราก็จะได้เปลี่ยนไปเปลี่ยนในทิศทางตอนอยู่มหาลัยเราก็จะเปลี่ยนทิศได้ ฉะนั้นแบบม สามอ่ะก็เลือกที่เราคิดว่าเราน่าจะไปได้นะครับ แล้วก็หรือว่าถ้าใครที่รู้ตัวว่าชอบอะไรก็ไปทางนั้นเลย แล้วก็ เบิ้ลไปเลยนะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือ อย่าลืมสนุกกับวัยรุ่นในช่วงม สาม อยากลองอะไรก็ลอง อยากทำอะไรก็ทำอะไรที่มันลองแล้วแล้วคิดว่าแบบ พังก็อย่าพึ่ง ไม่ใช่อย่าพึ่ง อย่าทำเลย <laughs> อย่าทำเลย อะไรที่แบบลองแล้วคิดว่าแบบเออมันสนุกมันยัง joy เรายัง control ได้อย่างเงี้ยเออก็ปล่อยไปก็ก็ลองทำดูนะครับ ก็ลองสนุกกับมันสนุกกับกิจกรรมของโรงเรียนเหมือนกัน คือด้วยความที่ พี่เป็นสายกิจกรรมด้วยมั้ง และคิดว่าสำหรับส่วนตัวนะ คิดว่ากิจกรรมในโรงเรียนทั้งหมดอะ ได้เอามาใช้ในชีวิตประจำวันจริง ๆ มากกว่าแบบตำราเรียนอีก อันนี้คือแบบอาจจะเป็นเด็กสายกิจกรรมด้วย เออ ก็เลยก็เลยอยากให้ทุกคนลองทำกิจกรรมในโรงเรียนเยอะๆไม่แบบแข่งนู่นแข่งนี่ แข่งทักษะอะไรเงี้ย ลองไปทบทวนไป ซึ่งมันสนุกมากๆนะครับ แล้วมันทำให้เรามีโอกาสได้ค้นหาตัวเองไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ แล้วก็ เวลาเรามองย้อนกลับไปอย่างพี่อายุสาไม่อยากบอกอย่างพี่อายุตอนเนี้ย แล้วพอมองย้อนย้อนกลับไปในวัยที่อยู่มสามอ่ะ เออ ก็รู้สึกดีใจและรู้สึกรู้สึกภูมิใจเล็กๆว่าเออเราได้ทำอะไรหลายอย่างเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดที่แบบที่คุณครูให้ทำอ่ะแล้วมันก็สนุกดีแล้วมันก็เป็นประสบการณ์ที่ดีและเป็นความทรงจำที่ดีนะครับ